สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรารายการอาจารย์ตุ้ยวิทย์อาร์ต
ครับผม
อี พี หกสิบหกครับ
หกสิบหกแล้วใกล้ร้อยเกินครึ่งร้อยแล้ว
เกินครึ่งร้อยมาแล้ว
นะฮะ
<laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเราจะข้ามประเทศนะไปอยู่ที่เกาะนะฮะ เป็นประเทศที่มีหลายประเทศที่อยู่ในเกาะนี้ก็มีทั้งอังกฤษเวลส์สกอตแลนด์นะฮะ แต่เราก็จะเที่ยวที่อังกฤษกันนะครับ
ฮะเอ่ออังกฤษเนี่ย ถ้าเกิดถามเขาว่าเขาเป็นยุโรปไหมเขาไม่เป็นนะเขาก็เขามีความภูมิใจนะฮะไอเราก็เคยเคยได้ยินเรื่องของไอ้
อืม ครับ
Brexit อะไรพวกนั้นเนี่ยวุ่นวาย
อ่าแยกตัวออกมาจากสหภาพยุโรปร้อยด้วย
นะฮะ ถ้าเกิดเราพูดคำว่าอังกฤษเนี่ยมันแปลจากคำว่า England
ครับ
จริงๆคนอังกฤษเนี่ยก็คือตอนใต้ท่านั้น England นี่คืออยู่ตอนใต้
อืม ครับ
แล้วเวลช์เนี่ยอยู่ในด้านซ้ายเวลส์นะฮะถ้าเป็นคนเวลช์แล้วก็ข้างเหนือก็เป็นสกอตแลนด์
ครับ ใช่
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยแล้วรวมไอร์แลนด์ซึ่งไอร์แลนด์เหนือเท่านั้น
ฮะ ไอร์แลนด์เหนืออย่างเดียว
อ่าก็รวมแล้วเป็น ยู เค United Kingdom
ครับ สหราชอาณาจักร
ใช่เพราะนั้นเนี่ยประวัติศาสตร์เนี่ยก็เอากันตรงๆอ่ะพวกอังกฤษเนี่ยเป็นคนที่
ครับ
tough ที่สุด
อืมครับ
มันเลยครองบุกไปหมดเลยนะฮะ
ครับ อืม
เพราะนั้นก็มีเรื่องราวยาวนานเนาะแล้วก็โดยเฉพาะเป็นเมืองที่โดยเฉพาะ London เนี่ยเป็นเมืองที่ผมคุ้นเคยมากนะครับเคยอยู่ตอนเหนือสี่ปีนะครับในสายสถานที่ที่เล่าให้ฟังเนี่ย
อืม อืม ครับ
เข้ามาเป็นร้อยๆครั้งนะร้อยๆจริงๆนะไม่ได้โม้
อืม
เพราะว่ามันอังกฤษนี่เป็นประเทศเดียวที่มี museum ฟรี
โอ้โห อันนี้เป็นเสน่ห์มากๆเลยนะอาจารย์ใช่
ถูกต้องเพราะนั้นคนที่อยากจะเรียนโดยเฉพาะ London นะนะฮะศึกษาเรื่องศิลปวัฒนธรรมเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้เหมาะเหมาะที่สุดเลยนะครับเข้ากี่
ใช่
ลูก
historical art ของเขานี่ถือว่านะน่าสนใจหลายหลายแห่งมาก
ใช่ฮะนะครับก็เดี๋ยวเราคุยคุยกันเนาะเชื่อว่าอาร์ตก็เคยไปมาหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมนะครับ
อืม ครับ ครับ
ไม่ได้เพียงแค่ศิลปะ visual art อย่างเดียว music อะไรต่างเทศกาล
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับในซีรีส์นี้
อืม ผมว่า London มันมีเสน่ห์มากนะฮะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันเอ่ออาจจะแยกตัวออกมาจากในกลุ่มยุโรปออกมา
อ่า
แต่ว่าคือคนก็ยังเดินทางไปอยู่ต่อเนื่อง
อืมอืม
นะครับเพราะว่ามีสิ่งน่าสนใจเยอะมากแล้วก็เป็น
ประวัติศาสตร์ยาวนานแล้วก็อังกฤษเนี่ยก็อย่างที่เคยเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจ
อืมครับ ครับ
นึกออกไหมฮะเพราะว่ามันหลักๆก็คือมันผลิตเหล็กก่อน
ใช่ ครับ
ผลิตเหล็กได้ก็ผลิตอาวุธได้ผลิตอาวุธได้ก็ผลิตเรือกลไฟได้
อืม ครับ
ผลิตเทคโนโลยีได้เพราะฉะนั้นก่อนใครก็เพื่อนเลยมันถึงประเทศเท่าเราผมเคยพูดประจำว่าประเทศเท่าเราหนาวกว่าเราลำบากกว่าเรา
อืม ครับ
นะคนน้อยกว่าเราแต่ทำไมต้องไปเรียนภาษาภาษาอังกฤษนี่เป็นภาษาที่ปวดหัวมากเนาะ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ออกเสียงไม่เหมือนที่เขียนเช่นคำว่าอะไรบ้างเลสเตอร์
ใช่ อ่า
เลเชสเตอร์ไม่ได้นะ
อ่าใช่
มีอะไรคำมามีเบคเบคแฮมนี่เขาไม่ไม่มีนะชื่อเบคแฮมแต่เขาเบคเคิม
อ่า อ่า
นะฮะเป็นต้นตัว S ตัวเป็นตัวที่ weak
เหมือนเหมือน water ก็แบบ water อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
จริงๆตัวชีชัดกว่าที่อาร์ตออกมาเนี่ยเป็นสำเนียงเขาเรียกว่า
อ่า
เอ่อ Cockney ใต้ๆเออ
<laughs> ทางใต้จะออกเป็นแนวแนวนี้ใช่ไหมอาจารย์อ่า
อ่ามีมีอ่าใช่มันก็จะแต่ว่าคนที่ educate อย่างเช่นบี
อืม
บี ซี accent เนี่ยก็จะชัด water ชัดเจน
อืมแต่มันก็หลายหลายสำเนียงเหมือนกันเนาะอาจารย์นะครับผม
นะครับ อ่าอ่าก็จะมีสำเนียงกลางที่เพราะฮะประมาณกลางๆแล้วก็ใต้ๆ
ครับ
ประมาณแถว London นะครับเอาละ ก็ London มีอะไรบ้างนะครับก็ อย่างที่บอกนะฮะไอ้ รูปแรกเลยที่ให้ดูก็คือโบสถ์เซนต์พอลเนาะ
อืม
อ่าก็เป็นโบสถ์ที่
ครับ
สร้างในประมาณศตวรรษที่ สิบแปดนะครับแต่จะจำไว้นะคนอังกฤษเนี่ย
ครับ อืม
จะมี C อยู่ สองสาม ตัว
ครับ
หนึ่งเป็นคนที่ critical
อืม
สองเป็นคนที่ conservative ดูเหมือนขัดแย้งกันเนาะ
อืม ครับ
critical แต่ conservative นึกออกไหมช่างโต้เถียงพอไปนั่งผับก็จะคุยกันเรื่องซีเรียสอะไรต่างๆนะฮะดูดูเด็ดเผ็ดมันทั้งในห้องเรียนเราเรียนใหม่ๆนี่เรางงเลยเอ๊ะ
อืม อืมครับ อืม
ทำไมครูเถียงนักเรียนกันระเบิดอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นความเป็น
อ่า
conservative เขาเนี่ยก็หลายเรื่องเหลือเกิน
อืม
ไม่รู้อาร์ตเคยเจอไหมก๊อกน้ำสองก๊อกน้ำร้อนน้ำเย็นอาร์ตต้องน้ำร้อนน้ำเย็นก่อนแล้วไปลองน้ำร้อน
อ
อ่าตอืนที่ไปเป็นนักเรียนแล้วยังยังแยกเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นเนี่ยโบราณมากเลยนะฮะ
มอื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 ม ใช่ใช่
ก็อาจจะเป็นบ้านที่สร้างเก่า
ครับ
เหมือนกันฮะรูปแบบในศตวรรษที่ สิบแปด นะฮะอันนี้เอาโดมมาให้ดูนะครับอาจจะมีรูปอื่นเพิ่มให้ดูด้วย
อืม
ก็ก็ยังเป็น influence ของ Neoclassic มากเลยนะครับจริงๆจริงๆแล้วก็ Neoclassic ในยุโรปก็เกิดประมาณแถวแถวนโปเลียนหลังจากนี้หน่อยหนึ่งแต่ว่าก็
ครับศตวรรษที่สิบเก้ายี่สิบ
ใช่ใช่อันนี้ก็จริงๆแล้วก็ถือไม่ใช่
ครับ
Neoclassic ทีเดียวเป็น influence ของเรเนซองส์ไหลมาสู่ในช่วงบาโรกนะฮะ
ครับ
ยังมีโดมแล้วก็มีเสากรีกอะไรเงี้ยนะฮะก็ถือว่าเป็น masterpiece อันหนึ่งนะฮะของของ ของของอังกฤษนะครับแล้วก็มีรูปที่สำคัญซึ่งวันหลังจะเล่าให้ฟังต่อนะครับ
ครับ อืมครับ
ที่เราต้องไปเยี่ยมเนาะ
ฮะ
แล้วอะไรครับที่นี่ Westminster Abbey นะครับ
มินเตอร์ ฮะ ครับ
อันนี้ก็เป็นที่ที่ ถือว่าเป็นโบสถ์ที่สำคัญ
ครับ
นะฮะ
อืม
จัดพิธีแต่งงานพิธีอะไรที่สำคัญของคนสำคัญเนาะ
อืม ครับ
โบสถ์ไฮโซว่างั้นนะนะฮะแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ติดเซนต์เจมส์พาร์ค
ครับ
นะฮะซึ่งพี่ไปขึ้นรถไฟแถวนั้นประจำสมัยเรียนไปไปโบสถ์อยู่แถวนั้นพอดีนะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นโบสถ์ที่ก็เก่านะฮะ เรารู้ที่ประวัติศาสตร์อังกฤษเนี่ย มันแยกจากคาทอลิกช่วงเฮนรี่ the Eighth
ครับ
นะฮะเรื่องนั้นก็เล่ากันยาวเลยนะฮะถ้าคุยกันคุยกันหลายชั่วโมงเลย
อืม ครับ
เราคงจำแอนโบลีน
ฮะ
เราคงจำอลิซาเบธที่หนึ่งนะครับซึ่งแม่อลิซาเบธที่หนึ่งนี่ก็ถูกฆ่านะ
ฮะ อืม อืมอืมอืมครับ
นะฮะ โดนข้อหามีมีชู้อะไรเงี้ยฆ่าเมียตัวเองแล้วก็
ครับ
เฮนรี่ the Eighth เอาสั้นๆเลยก็แยกตัวเองจากคาทอลิก
อืม
ก็เพื่อจะแต่งงานใหม่
ครับ
อะไรเพศนี้แล้วก็ยิ่งมีเหตุผลทาง political หลายเรื่องเลย
อ่าซึ่งช่วงนั้นก็เขาเรียกว่าราชวงศ์ทิวดอร์
นะฮะ ใช่ใช่นะครับ
อ่าเป็นช่วงที่เรียกว่าประวัติศาสตร์อังกฤษแบบ มันอันดับต้นๆในในยุคนั้นเลยนะ
เออวุ่นวายมากนะครับวุ่นวายก็เป็นคนเก่งอะยอมรับแต่ก็โอ้ทำหลายเรื่องที่มันนะ
<laughs> นะฮะ อ่า ฮะ
เออแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็น head ของทางด้านศาสนาด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เวสต์มินสเตอร์ก็มีเรื่องราวเยอะมากมายก็เป็นที่หนึ่งที่คนจะต้องไปที่ไหนครับ
อืม ครับ อ่า
House
House of
of Parliament ใช่นะฮะ
Parliament อืม ครับ
เอ่ออย่างที่บอกภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่ tricky นะครับถ้าเราอ่านกันตามตัวอักษรเราอ่าน
อืมครับ
Parliament
อืมครับ
ถูกไหม แต่ว่ามันต้องอ่านว่า Parliament
Parliament
อ่า Parliament House of Parliament นะฮะ
อืม อืม
ก็เราก็จะเห็นเหมือนกันอันนี้ก็สร้างนะฮะศตวรรษที่สิบเก้าแล้วนะครับ
อืม
late ถ้าจะไม่ผิดคือ late สิบแปดก็น่าจะเป็นสิบเก้าแล้วก็ยังอาร์ตดูสิเห็นไหม
ครับ
ก็ไม่มีก็ยังเอาไอ้เขาเรียก neo-Gothic เอาอะไรที่ยังดูแล้วรูปแบบเดิมๆมา
ครับ
นี่แหละอังกฤษจะเป็นอย่างเงี้ยไม่ไม่หวือหวาเหมือนปารีส
อืม
ขณะที่ปารีสเนี่ยหลังตัดคอพระเจ้าหลุยส์ต้องคิดอย่างนี้
ครับ
มันจะเลยมีการเปลี่ยนแปลงมหาศาลหลังช่วงหลังปฏิปฏิรูปฝรั่งเศสเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนแม้กระทั่งวันเจ็ดวันเป็นสิบวันห้ามคนเข้าโบสถ์เปลี่ยนปฏิทินไม่เอาปฏิทินตามไบเบิลอะไรนึกออกไหมฮะ
ครับ
อังกฤษก็ยัง conservative อยู่นะฮะ
ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมมาถ่ายรูปกับหอนาฬิกาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่คือบิ๊กเบน
อ่าบิ๊กเบน อ่าใช่ถูกต้อง
เนาะ ก็อยู่ริมแม่น้ำเทมส์ซึ่งบรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมากใช่คนก็ชอบไปเดิน
อ่าซึ่งแน่นอนเราเราก็ต้องไปท่องเที่ยวที่นี่กันด้วยอยู่แล้วเนาะ
ฮะก็ต้องไป sightseeing ดูนะครับ
ครับ
แล้วก็อันต่อไปรูปอะไรเอ่ยอาร์ต
ก็เป็นจัตุรัสทราฟาลการ์
อ่า Trafalgar Square นะครับ
อ่า ซึ่ง
at Trafalgar Square เนี่ยก็จะเป็นที่ที่หนึ่งที่โปรแกรมเราก็จะต้องไปเยอะเลยตรงนั้นมีอะไรบ้างเอ่ย
ครับ เอ่อแน่นอนที่สุดเลยมันมีเป็น National Gallery
อ่าอ่า
ที่แบบถือว่าเป็น
ใช่
the best เลยสำหรับคนที่ชอบงานศิลปะตั้งแต่ยุคเอ่อ Renaissance เป็นต้นมา
ฮะใช่ใช่แล้วก็มีเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะคุยให้ฟังนะฮะ National Gallery เนี่ยนะฮะ
นะครับ ครับ อืม
แล้วก็ใช่แล้วก็จนกระทั่งถึงเวนเกิงเวนโกะก็มีนะเป็นก็เป็นเป็นแกลเลอรี่ที่ใหญ่ที่สุด
ครับ
นะฮะ แล้วก็สำคัญที่สุดเลยแล้วก็เป็นเหมือนเป็นบ้านที่สองผมผมคุยได้เลยว่าผมเนี่ยก็เคยชอบเล่าขำๆตลอดว่าเราไปเข้าห้องน้ำที่นั่นนะนะฮะค
อืมุ
ณไปเข้าตรงนั้นมันจะมีหลายอย่างมี Piccadilly Circus นะ
อ่าครับ
แล้วต้องเลยเลยเข้าไปนิดนึงเราวางไว้แล้วว่ามื้อเที่ยงเนี่ยจะต้องไป มื้อเย็นของวันนั้นเนี่ยจะต้องเป็นวันที่เราจะไปดู Phantom of the Opera เพราะตรงนี้เดินไปถึง
อืม
Chinatown แล้วต้องติดกับ Chinatown ก็คือพวก
อืมครับ
theater
โอ้โห
นะฮะคือเป็นแหล่งแหล่งรวมแบบทุกอย่างนะครับ
น่าสนใจมาก ครับ
อันนี้ looking forward มาจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่พี่อยู่อังกฤษเนี่ยนะไปล่าสุดเนี่ยพี่กินเป็ดย่างทุกมื้อเลย
อืม
กินป่ะเป็ดย่างอังกฤษ
มันอาหารจีนที่นั่นมันเป็นสไตล์กวางตุ้งที่คนไทยโปรดในรสชาติแบบนี้มาก
อร่อยมากหมูกรอบอะไรอร่อยมากนะฮะเหมือนกับคุณไปสิงคโปร์แล้วต้องไปกินข้าวมันไก่อ่ะ
อ่าใช่ถูกปาก ถูกปากถูกปาก
คือทุกทุกเจ้าอร่อยหมด
มันเป็นจีนที่ถูกปากคนไทยเรามากๆที่ London นะครับ
ไม่จำเป็นต้อง Four Seasons ใช่ ใช่
อืม
และอี Four Seasons หลายคนได้เคยได้ยินนะ Four Seasons นะแม้คนไม่เคยไป
ฮะ
เดี๋ยวนี้มันเปิดทั่วเลย
ใช่ใช่
มีหลายสาขามากขายดีจัด
ใช่นะฮะ
นะฮะต้องไปเข้าคิวนะครับ
อืม ครับโอเค
แล้วก็สัญลักษณ์อังกฤษอีกอันหนึ่งก็คือ
ก็ รถประจำทาง
<laughs> สีแดง
อ่า
แล้วก็เอออีกรูปหนึ่งไม่ได้เอามาเดี๋ยวอาร์ตจะหามาให้ก็คือรูปแท็กซี่อาร์ตก็เห็นใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ที่เขาเรียกว่า cab
ใช่ใช่นึกออกครับ
นึกออกไหมเป็นแท็กซี่ดำทำไมรู้ไหมมันนั่งสบาย เพราะว่า
อืม
หลังคามันสูงมันออกแบบมา
ครับ อืม
รูปฟอร์มนี้ตลอดเพราะนั้นก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของ London และ โอ้
ก็ตู้โทรศัพท์
อ้าวนี่ไง
ใช่
<laughs> นี่ผมยังนึกไม่ออกเลยไปซื้อที่ไหนมาเนี่ยจำไม่ได้
<laughs>
ดีเลยมาวางไอ้กัน
อ่า ใช่ ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งฮะที่เวลาคนมาที่
ไมโครโฟน
London ก็มักจะนิยมแบบเออมาถ่ายรูปเป็น prop นิดนึงนะฮะ
เอออ่าแล้วเราก็อย่างที่บอกโปรแกรมที่จะต้องพาไปนะครับ เอ่อ Phantom of the Opera
อืม
อันนี้คือทุกคนรู้จัก
ครับ
บังคับเลยอยู่ในค่าทัวร์เลยต้องไป เสียดายเพราะเขาจะมามาเมืองไทยแต่ผมบอกเลยไม่ได้ดูถูกนะ
<laughs> ครับ
ไอ้ของเดิมของที่มันคือมันไอ้ theater เนี่ยมันมันคือโรงละครคือเมื่อก่อนเด็กๆเราไม่เข้าใจดูแม่พี่เนี่ยไปเข้าใจว่า
ครับ อืม
theater เนี่ยต่างจาก cinema เนี่ย
อ่า
ตอนไปอังกฤษเนี่ยแหละ
อ่า
คือมันอลังมากอาร์ตคงเคยเห็นที่มันฉากเฉิกมันเลื่อนเพราะนั้นเวลาเขาสร้างทีเขาสร้างเป็นสิบปีเพราะนั้นต้องยอมรับว่าไอ้น็อกดาวน์ที่บินมาเมืองไทยเนี่ยสู้ไม่ได้ต้องยอมรับจริงๆเพราะเขาต้องขนได้ไอ้นั่นเลื่อนเข้าเลื่อนออกแล้วเราจะมันโอ้โหชันมากเลยนะครับโอ้โหแบบ
อ่าฮะเข้าใจ ครับ อืม ครับ
steep สุดๆเลยแล้วก็
อืม
แล้วก็ฉากเนี่ยต้องออกแบบดีมากคือมัน
ครับ
เวทีไม่ใหญ่แต่มันเลื่อนเข้าเลื่อนออกเอาเงี้ยมหัศจรรย์มากแล้วก็ส่วนใหญ่มันจะแสดง
อืม
theater มันจะมีชื่ออย่างเช่น Her Majesty
ครับ
นะฮะก็อยู่ตรงนั้นแหละใกล้ๆกันนะเดินสิบนาทีถึงอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ Phantom เนาะต้องไปดูฮะอันนี้บังคับดูเลย
ครับ อ่าฮะ
นะครับทุกคนชอบแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมจะรอโปรแกรมออก
อืม
ก็คือ Festival Concert ที่ใหญ่มากเป็นคลาสสิกนะครับ
ครับ
มีทุก summer แล้วเราเราโชคดีมากจังหวะที่เราจบทริปเนี่ยประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง
อืม
มันมีประมาณตั้งแต่กลาง July อาร์ตจนถึงกลาง
ครับ
September
ครับ
และมันชื่อว่า Proms เอาสั้นๆก็คือเป็น ไอ้ hall นี้เขาเรียก Albert Hall Albert นี่คือ
อืม
Prince Albert
ครับ
สามพระสวามีของ Queen Victoria
ครับ
สร้างเป็นที่ระลึก แล้วเป็น hall โบราณเสียงไม่ดีแล้วฮะ แต่มันเป็น hall ที่ตั้งแต่สมัยแรก conductor ที่ Henry Wood เนี่ยบอกว่าอย่าให้คนที่ท้องถนนเนี่ยไม่มีเงินสามารถจะดูคอนเสิร์ตได้ ก็เอาเก้าอี้ตรงกลางออกแล้วมีตั๋วยืน
ครับ อืม
อ่า
อืม
แล้วโอ้โหในอดีตสมัยเรียนเนี่ยนะครับ วงดังๆจากทั่วโลกมาหมดเลย เพราะรัฐบาล
อืม
subsidize
ครับ
หลังๆก็ตัดถูกตัดงบเหลือแต่ London แต่ก็ดี
<laughs>
แต่ว่าโปรแกรมเราเนี่ยจะไปจบวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง พอดีและ
ครับ
Proms มันจบ สิบ สิบสอง สิบสาม
อืม
ดังนั้นเนี่ยไอ้โปรแกรมท้ายเนี่ยสุดๆเพราะนั้นผืมคาดหวังว่าเราอาจจะได้ดู
อ ม
Symphony Number Nine
อืมครับ
ของ บีโธเฟนหรืออะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
จะเป็นโปรแกรมที่ดี เพราะนั้นก็ จะจะอันนี้เป็น extra นะฮะ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเราได้นี่บรรยากาศ Proms ที่เข้าไปดูกันนะครับ
อืมโหยิ่งใหญ่นะอาจารย์
ตั๋ว สองพัน นี่ถือว่าใช้ได้แล้วไปนั่งบน box แล้วนะครับ
ครับครับ
ก็ก็อยากจะพาจะมีโอกาสนะฮะ พาไปดูนะฮะ โดยเฉพาะในรูปนี้ใส่
อืม
conductor คนหนึ่งที่ชอบมากชื่อไซมอนรัตเทิล
อืม
ก็คาดหวังอีกอธิษฐานอีกให้เขามาวันที่เราได้ดู
โอเค
นะครับ
ครับโอเค
นะฮะ โอเคเพราะนั้นก็คร่าวๆนะครับ London นะฮะใครยังไม่เคยไปต้องไปใครยังไม่อยากจะไปแล้วอยากจะไปเจาะลึกกับเรา
ครับ ฮะ
จะอยู่ช่วงต้นเดือน กันยายน
กันยายนอืมครับ
นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ